ตั้งตารอ BLACKPINK เตรียมขึ้นแสดงที่งาน MTV Video Music Awards 2022 สวัสดีทุกคนนะคะ ข่าวดีสำหรับชาวบลิงทั่วโลกค่ะ ที่สี่สาวแห่ง BLACKPINK นะคะ พร้อมขึ้นแสดงโชว์การแสดงแล้วค่ะ หลังจากที่จะมีการ comeback ของพวกเธอค่ะ 2022 MTV Video Music Award ปีนี้ค่ะ จะจัดขึ้นที่ Prudential Center ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม เวลา 2 ทุ่มนะคะ ตามเวลา EST รายการก็จะถ่ายทอดสดค่ะ และเชิญศิลปินมากมายนะคะ มาแสดงบนเวทีหนึ่งในศิลปินกลุ่มนะคะ ที่จะแสดงก็คือ Girl Group K-pop ระดับโลกค่ะ BLACKPINK ที่จะเปิดตัวการแสดงในสหรัฐอเมริกาค่ะ ด้วยการแสดงเพลง PINK VENOM ครั้งแรกค่ะในสหรัฐอเมริกา ในปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ BLACKPINK สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะ Girl Group K-pop ค่ะ วงแรกที่ชนะ Song of the Summer กับเพลง How You Like That แฟนๆค่ะต่างก็คาดหวังว่า BLACKPINK อาจจะคว้า Best Metaverse Performance ก็เป็นได้ค่ะกับใหม่ล่าสุด แล้วยังมีสาวLISAนะคะ ยังเป็นดาราไอดอลเคป๊อปหญิงคนแรกและคนเดียวที่เป็นศิลปินชาวเกาหลีใต้ค่ะ ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้อีกด้วย รายชื่อศิลปินค่ะ ที่อัดแน่นที่จะแสดงในเวทีนี้นะคะ ได้แก่สี่สาววง BLACKPINK แจ็คฮาโล ลิโซ เมนสกิน อานินตา เจบาวินค่ะ มาสเมโล เอ็กคาลิดค่ะ ก็จะมีการเพิ่มเติมรายละเอียดการแสดงประกาศในเร็วๆนี้ ในขณะเดียวกันค่ะ ทุกคนยังสามารถดูรายชื่อรับการเสนอชื่อเข้าชิงได้ทั้งหมดนะคะใน VM Awards ในปีนี้ได้ค่ะแฟนๆก็สามารถโหวตรายการโปรดของพวกคุณได้ใน 22 หมวดหมู่ที่เป็นกลางไปที่เว็บ vote.mtv.com นะคะ ถึงวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมนี้สำหรับซิงเกิล Pre-release PINK VENOM นะคะ จะปล่อยในวันที่ 19 สิงหาคมเวลา 13 นาฬิกาตามเวลา KST 1 เดือนก่อนการเปิดตัวอัลบั้มชุดแรกของ BLACKPINK นะคะ มีชื่อว่า Born Pink ค่ะ จะปล่อยในวันที่ 16 กันยายน และ World Tour สุดยิ่งใหญ่เท่าที่เคยมีมาค่ะสำหรับ Girl Group K-pop นั่นเอง
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ